เคยขับรถไปเส้นวิภาวดีรังสิตไหมคะ
บ่อย
เคยใช่ไหมผ่านบริเวณหน้าสนามบินจะเจอรถติดเยอะมากเหมือนกับตำรวจท่านนี้เหมือนกันบอกว่าสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากแท็กซี่ที่จอดแช่เพื่อรับผู้โดยสารตรงป้ายรถเมล์ตำรวจก็เลยโชว์บัตรแล้วก็บอกขอให้เลื่อนรถหน่อยแต่คุณผู้ชมปรากฏว่าฝั่งพี่แท็กซี่เขาไม่ยอมค่ะ
อืม
ครับพี่ นี่ครับตำรวจพี่ ตำรวจพี่ สอบหน่อยได้ไหมรถหลังติดมากเลยตรงนี้ที่จอดป้ายรถเมล์พี่อย่าไปหน่อย ผมเป็นตำรวจนะคุณขัดคำสั่งเจ้าพนักงานนะผมไม่ได้มายึดอะไรคุณคุณบอกว่าตอนนี้รถติด
ตำรวจก็ต้องใส่เครื่องแบบสิ
ไม่เกี่ยวนี่ไงบัตรผมนี่ไงนี่บัตรผมนี่ไงจะไปโรงพักกับผมไหม
ไปหรือเปล่าล่ะ
เอาไปดิไปดิไปเอาลงมาเอาลงมานี่ลงมานี่มา ลงมาไปรถ
ผมไม่ลง
ขับออกไป
คุณมีสิทธิ์อะไรมา
ผมเป็นตำรวจคุณมาจอดป้ายรถเมล์ได้ไงรถเขาติดอยู่ข้างหลังเนี่ยคุณไม่เห็นเหรอ
แล้วพลัง
ก็เดี๋ยวจะไล่นี่คุณก็ออกไปสิ คุณก็ออกไปก่อนสิ
ไล่คันหลังก่อน
ไปออกก่อนคุณออกไป
ไปไล่คันหลังก่อน
ออกไปอย่างนี้เดี๋ยวคุณไปเจอผมก็ส่งไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปส่งไม่เป็นไร เฮ้ย คุณด่าอะไรผม คุณด่าอะไรผม
อ้าวปะทะคารมกันหนักเลย
โอ้ ฮะ
พี่โชเฟอร์แท็กซี่บอกอ้าวถ้าจะไล่ผมไปไล่คันข้างหลังก่อน
อันเนี้ยจอดกันอย่างเงี้ย ผมว่าถ้าใครผ่านเส้นนี้ต้องเคยเห็น
และคุ้นตา
เออเออ
<laughs> เนี่ยมาจอดรอรับผู้โดยสารที่เขาบินมาค่ะแล้วมาลงสนามบินดอนเมืองจะมาขึ้นแท็กซี่ก็จอดดักรอกันอยู่แบบนี้ค่ะ
ครับ อืม
คือคลิปที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาเป็นคนแชร์เอาไว้นะคะบอกว่านี่คือปัญหาการจอดแช่ของพี่รถแท็กซี่เจ้าหน้าที่ก็เลยขอความร่วมมือให้ขยับไม่ได้จับไม่ได้ปรับนะแต่กลับปฏิเสธ
อืม
เหตุเนี่ยเกิดเมื่อวานนี้ 9:30 นค่ะคือแท็กซี่เนี่ยไปจอดรับผู้โดยสารตรงป้ายรถเมล์อยู่หน้าสนามบินดอนเมืองทีนี้คนที่ถ่ายคลิปคือตำรวจนะ
ครับ
ตำรวจนอกเครื่องแบบค่ะคือขับรถเส้นวิภาวดีรังสิตพอดีผ่านตรงนี้พอดีค่ะแล้วรถมันติดยาวมากก็เลยเข้าไปเตือนพี่โชเฟอร์ปรากฏก็เกิดเหตุตามคลิปเพราะพี่แท็กซี่ไม่ยอมปฏิบัติตามผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ด้วยไปเช็คดูหน่อยเอ๊ะสภาพเป็นยังไงพบว่าก็ยังมีแท็กซี่ทยอยเข้ามาจอดเหมือนเดิมคุณผู้ชมตรงป้ายรถเมล์เนี้ยค่ะแล้วก็ทำให้รถเนี่ยติดมาก เราไปคุยกับโชเฟอร์แท็กซี่คนหนึ่งค่ะบอกว่าพี่อย่าเหมารวมคือผมมาจอดตรงนี้ก็จริงแต่จอดไม่นานไม่เกิน5นาทีถ้าตำรวจหรือชาวบ้านบอกให้เลื่อนรถผมก็ยินดีให้ความร่วมมือครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขามาตรวจบ่อยไหมพี่
ก็มาไล่ตลอดนะ
จอดแต่ละครั้งเนี่ยประมาณกี่นาทีพี่
ไม่ถึง5 นาทีหรอกจอดเมื่อกี้วิ่งมาเมื่อกี้
ครับ
วิ่งมานานบางทีเขาก็อยากจอดสักพักหนึ่งว่าวิ่งรอบวนรอบแล้วพี่
ครับ
มันไม่ได้เจตนาที่ว่าจะ จอดเกะกะใครไง
อืม
จริงๆผมว่าไอ้ตรงท่าจอดรถมันน่าจะมีที่ให้เขาจอดบ้างบางทีเขาก็วิ่งเหนื่อยวิ่งรอบหมดก๊าซหมดอะไร
เขามาขอความร่วมมือให้เลื่อนรถแต่ว่าเขาตอบโต้แบบรุนแรงอะไรเงี้ยพี่
อ๋อมันเป็นที่
ครับ
บางคนก็เห็นแก่ตัวบางคนก็อย่างว่านะ
ครับ
จริงๆมันจอดไม่ได้นะใช่ไหม
แม้แต่นาทีเดียวก็ไม่ได้
คือสนามบินเนี่ยเขามีที่ให้แท็กซี่เนี่ยวนเข้าไปรับผู้โดยสารอยู่แล้วคุณมาจอดอย่างเงี้ยอันนี้คือลักไก่
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมฮะหวังว่าอาจจะมีบางคนไม่รู้แล้วเดินข้ามออกมาเจอแล้วก็เรียกอันนี้จริงๆไม่ได้
อืม ใช่ค่ะยังไงก็ผิดอยู่ดีนะคะเอาทีนี้เราไปคุยกับทางตำรวจคนที่เป็นเจ้าของคลิปหน่อยนะคะตำรวจนอกเครื่องแบบที่ว่าก็คือจ่าสิบตำรวจจนุวัฒน์เขียนโกลาค่ะบอกแบบนี้นะว่าคือตัวเองในฐานะตำรวจถึงแม้จะไม่ได้อยู่ส่วนงานจราจรแต่พอเห็นปัญหารถติดแล้วมันก็อดไม่ได้ก็เลยเดินเข้าไปบอกเพราะว่าสาเหตุมันมาจากแท็กซี่ที่จอดแช่หน้าป้ายรถเมล์ค่ะพอไปเตือนก็ทำตามขั้นตอนเขาบอกเขาแจ้งแล้วว่าเป็นตำรวจแสดงบัตรเรียบร้อยแล้วส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือติดแค่โชเฟอร์คันนี้คันเดียวที่ไม่ให้ความร่วมมือ
ครับ อืม อืม ครับ
ตัดสินใจแจ้งความที่สน.วิภาวดีและแจ้งกรมการขนส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
ผมไม่ได้ไปยึดใบขับขี่เขาแล้วไม่ได้บอกเลยผมขอจับคุณนะยึดใบขับขี่นะดึงกุญแจ ไม่ได้บอกเลยบอกแค่ขอความร่วมมือให้เขาออกไปจากป้ายรถเมล์แล้วผมก็เดินจะเดินไปดูชื่อเขาว่าเขาชื่ออะไรพอไปถึงไปเปิดประตูซ้ายเพื่อจะดูบัตรเหลืองเขามา ดึงบัตรเหลืองออกเลยแต่ผมเห็นหน้าคร่าวในบัตรเหลืองนั่นแหละว่ามันไม่ใช่คนเดียวกันผมก็แสดงบัตรให้เขาแล้วเขาก็ถ่ายบัตรผมไปแล้วในวิดีโอของเขาอะประจำครับประจำแต่จะเห็นจริงๆเนี่ย ตอนนี้ตำรวจไม่อยู่ใช่แต่บางวันที่ตำรวจอยู่เขาก็ไม่จอดคือเข้าใจอะคนทำมาหากินผมเข้าใจอยู่ คือแต่ว่าพี่อย่าทำความเดือดร้อนให้คนอื่นซึ่งมันเป็นความเดือดร้อนมากรถติดในประมาณ1 กิโล2คือคนที่เขาจะโดยสารรถเมล์เขาก็ต้องเดิน ไปอีกเลนหนึ่งเพื่อจะขึ้นเลน2รถเมล์เขาไปจอดเลน2ผมไม่ได้ไปยึดใบขับขี่
จ่าสิบตำรวจจนุวัฒน์เนี่ยอยู่สังกัดตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะ
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยทางด้านของรองผู้กำกับการงานศูนย์ควบคุมจราจรวิภาวดีเนี่ยบอกแบบนี้ว่าตอนนี้รู้ตัวแล้วรู้ตัวโชเฟอร์แท็กซี่แล้วนะคะก็กำลังจะออกหมายเรียกเพื่อให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะดูจากคลิปก็เห็นชัดแล้วค่ะเข้าข่ายความผิดฐานจอดรถกีดขวางการจราจรนะคะ
อืม ฮะ นี่ฮะนี่นักข่าวเราลงไปอ่ะเห็นไหมยังมีคนจอดอยู่เลยนะ
ใช่
แล้วตำรวจต้องมาไล่นี่
น่ะนี่อันนี้เป็นตำรวจจราจรนะมาไล่นะคะ
ไล่ให้เห็นเลย อะไรที่มันผิดก็อย่าไปทำดีกว่านะฮะ
ค่ะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้